ไปติดตามบรรยากาศงานมหกรรมสินค้า Organic and Natural Expo 2020 ตลอดการจัดงาน 5 วันที่ผ่านมาค่ะ ประชาชนให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคักค่ะ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับกลุ่มจังหวัดโขงชีมูล จัดงานมหกรรมสินค้า Organic and Natural Expo 2020 เพื่อสร้างโอกาสทางการตลาดให้กับกลุ่มเกษตรกร และนักธุรกิจสินค้าเกษตรอินทรีย์ และเกษตรปลอดภัย ได้นำสินค้ามาสู่ผู้บริโภคโดยตรง ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีหลังเก่า โดยพิธีเปิดงานได้รับเกียรติจากนายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งงานดังกล่าวจัดขึ้นระหว่างวันที่ 23 ถึง 27 กันยายน 2563 ที่ผ่านมา บรรยากาศภายในงานตลอดทั้ง 5 วันที่ผ่านมามีประชาชนทั้งในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดใกล้เคียง ให้ความสนใจเลือกซื้อสินค้ากันอย่างคึกคัก ซึ่งภายในงานมีสินค้าออร์แกนิก อาหารสุขภาพ ผลิตภัณฑ์ชุมชน จากผู้ผลิตและผู้ประกอบการกลุ่มจังหวัดโขงชีมูล อุบลราชธานี ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และจากทั่วประเทศมากกว่า 200 บูธ ซึ่งเป็นสินค้าที่มีชื่อเสียง และเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละจังหวัด พร้อมการแสดงวงดนตรีโฟกซอง การแสดงวงโปงลางชื่อดัง และมินิคอนเสิร์ตจากศิลปินค่ายดัง
กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง2โขงชีมูลขอแนะนำเส้นทางช้อปปิ้งสินค้าออร์แกนิก
ชุดที่สอง